ทองนี้นะครับไม่ธรรมดาเลยครับผม เพราะว่าได้รับการปลุกเสกจากหมอปลายพายกระซิบครับ แล้วก็การปลุกเสกนี้นะครับได้รับพลังมาจากท่านท้าววิรูปักษ์ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาลนะครับผม รวมถึงผสานพลังกับองค์พญานาคนะครับผมทั้งหมดของวัดป่าคลอง สิบเอ็ด ครับผม เพราะฉะนั้นก็จะยิ่งช่วยส่งเสริมพลังอำนาจ ให้มีบารมีแก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ บูชาแล้วเสริมดวงการงานการเงิน ป้องกันภัยพิบัติได้ดีมากเลยครับ ถ้าพลิกไปยังด้านหลังของแผ่นทองนะครับผมเราจะเห็นเป็นตัวเลขแบบนี้ครับผม เลข เก้า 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 ช่วยในเรื่องของความก้าวหน้า ความมั่นคงในที่การงานนะครับผมก็จะทำให้ดวงในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับปังมากยิ่งขึ้นครับผม ส่วนเลข แปด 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 จะช่วยในเรื่องของการเงินนะครับผมแล้วก็เสี่ยงโชคโชคลาภใครที่สนใจในเรื่องของตัวเลขนะครับ ผมแนะนำเลขนี้เลยครับผม ส่วนของเลข ห้า นะครับ จะเป็นเรื่องของเมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์ผู้ใหญ่รักให้ความเมตตาครับผม ส่วนเลข หนึ่ง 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 ก็จะช่วยในการเสริมพลังชีวิต ขจัดอุปสรรค เสริมชัยชนะ และก็เป็นที่หนึ่งครับ ของแท้ต้องสั่งซื้อที่บริษัท movefast จำกัดมหาชนเท่านั้นครับ